สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับ จะ มาพูดถึง เรื่องความฝันครับ เมื่อวานผม อาบน้ำเหนื่อยงานเสร็จแล้วอาบน้ำขึ้นมา ได้รับซองครับซองเป็นซองเป็นการ์ดงานบวช ของ น้องแถวบ้านครับที่เขาเคยมาช่วยงานที่ร้านครับ เป็นน้องเป็นเครือญาติกันครับ ก็ นี่เป็นครับเป็นงานบวชของนายสุรชัยฮะเป็นนาคนะฮะ ก็มาใส่ซอง ร่วมอนุโมทนาบุญกับเขานะครับ ผมก็ได้ อนุโมทนาบุญเขาไป เป็นเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทครับ ตั้งจิตอธิษฐานให้ วิญญาณปู่ย่าตายายเทวดาเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็ วีรกษัตริย์ คือองค์พ่อนเรศวรมหาราชที่ผมเคารพนับถือนะครับ เสร็จแล้วผมก็นอนตามปกติครับ ช่วง ประมาณ ใกล้จะสว่างนะครับผมได้ฝัน ฝันถึงพ่อของนาคนี่นะฮะ ฝันว่า เขาให้ผมไปซื้อลอตเตอรี่ ในในใบลอตเตอรี่เขาบอกว่ามันอยู่แถวที่สองครับ เป็นเลขอะไรห้าศูนย์สองอะไรเนี่ยนะฮะเขาให้ผมซื้อตามบัตรประชาชนของผมผมไม่ได้ดูบัตรประชาชนของตัวเองเลย <laughs> มันเป็นเลขอะไร วันนี้ก็ทำงานไปก็ไปซื้ออะไรฮะก็เลยแวะไปที่แผงลอตเตอรี่ ไม่มีเลขห้าศูนย์สองครับ ไปเลยไปจับเอาไอ้ตรงแถวที่สองอย่างที่เขาบอกเลยฮะแล้วก็ไปเจอพ่อค้าหน้าตาเหมือนกับ พ่อของ เด็กหนุ่มที่จะบวชเนี่ยฮะที่อยู่ในฝันผมอะ ก็ไปได้ เลขท้ายหนึ่งก็ห้าสองห้าศูนย์กับ ห้าไอ้สองห้าสี่นะฮะ ใบหนึ่ง สองสามสี่ สองห้าสี่อีกใบ สามหกแปดสองห้าศูนย์ ได้มาสองใบฮะ ปกติจะเป็นคนไม่ค่อยชอบเล่นหวยฮะชอบอุดหนุนรัฐบาล วันละใบสองใบ ผมไม่ได้สนับสนุนให้ใครเล่นหวยนะครับ ไม่เคยฝันแบบนี้สักทีก็ลองเลยไปเสี่ยงดูเผื่อ มันจะหายทุกข์หายยากบ้างครับ ท่านใดที่มีจิตศรัทธาก็ตั้งจิตอธิษฐานอนุโมทนาบุญกับผมนะครับเขาจะบวชวันที่เท่าไหร่ วันที่ยี่สิบหกครับ ทุกอย่างถูกระงับหมดครับ เครื่องฟงเครื่องไฟเครื่องเสียงขบวนการแห่ โต๊ะ ที่นั่ง ก็ระงับหมดครับเพราะว่าเขาไม่ให้รวมตัวจับกลุ่ม โรคโควิด สิบเก้า ก็ใครไปร่วมงานก็เขาจะทำใส่ถุงได้ยินเขาพูดนะฮะทางเจ้าภาพพูดก็จะทำใส่ถุงเป็นชุดเอาไว้ แล้วก็ ไปบวชทำพิธี สงฆ์ ก็คือเสร็จพิธีแล้วครับขอให้บวช ให้เป็นองค์ให้นี่ครับเพราะว่าแขกก็ทุกคนก็เข้าใจในเหตุการณ์นะฮะ ขอเพื่อนๆทุกคนตั้งจิตอธิษฐานผมนะครับถ้าใคร สนใจก็ลองไปเสี่ยงดูนะครับ ไม่สนับสนุนนะครับ แต่ลองดู <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ